หน้าทอนะครับผมเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม องค์นี้อยู่ในกรอบเลี่ยมเงินไปแล้วนะฮะเสียดายเลยไม่ได้เอาออกมาให้ดูนะฮะ ไม่ได้เอาออกมาให้ดูนะฮะแล้วแสงค่อนข้างจะจัดด้วยวันนี้นะครับ อาจจะส่อง ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าเงานะฮะก็จะเป็นหลังเสาอากาศปกตินะครับ แต่เราก็มาดูตามสูตรเรานะครับสูตรเราคือการ ดูฟอนต์ตัวหนังสือหลวงพ่อนะฮะ ฟอนต์ตัวหนังสือต่างๆนะครับ ฟอนต์นี่คือดูดีเลยนะฮะดูดีปกติเลยนะครับดูดีตามปกติเลยนะฮะ แล้วก็จะมาดูด้านหน้านะครับเป็นหน้าหลวงพ่อนะครับ หน้าอย่างนี้นี่คมชัดหน้านี่สวยมากเลยนะฮะ แล้วดูตัวทอด้วยนะฮะตัวทอนะเดี๋ยวผมจะขยายเป็น2เท่าให้ดูนะฮะ ตัวทอนี่คือแบบสวยเด่นสง่ามากนะฮะ ก็ยังมีเส้นสายฝนวิ่งอยู่ข้างในนะครับหน้าตัวทอนะครับ แม้กระทั่งซอกแขนนี่ก็ยังเป็น เส้นสายฝนวิ่งนะครับเป็นเส้นสายฝนวิ่งรอบองค์เลยนะฮะ ดูนะฮะดูดีๆนะครับเพื่อนมองดูดีๆนะ เนี่ยใต้หัวเข่าใต้อะไรก็ยังเป็นเส้นสายฝนวิ่งนะครับ เส้นสายฝนวิ่งนะครับ แต่ตัวทอเนี่ยบางองค์ก็จะมีรอยปั๊มกระแทกที่ บางองค์ก็ชิดกับองค์พระเป็นเส้นชิดเลยนะฮะ ส่วนบางองค์ก็ไม่ชิดนะครับก็จะอาจจะไปเลยศีรษะไปหน่อยหนึ่งอย่างที่มองเห็นนะอย่างนี้มองเห็นจะเห็นสอบเป็นขอบอยู่นะฮะ เห็นขอบอยู่นะครับซึ่งองค์นี้มองเห็น อยู่ จะสูงกว่าไม่ชิดกับศีรษะเท่าไหร่นะครับโม นะครับถ้ายังมองเห็นนะถ้ายังมองเห็นนะครับ ถ้ามีเดี๋ยวมีโอกาสถ้าผมมีเครื่องมือแกะนะครับผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับมันไม่มีเครื่องมือแกะนะครับ ถ้าไม่แกะผมต้องไปเสียเงินให้ช่างอีกนะครับมันก็เสียเวลานะครับ นี่มันไม่มีเครื่องมือแกะนะฮะ ดูแค่ฟอนต์ก็สวยมากนะฮะสวยนะฮะเนื้อนี่เก่านะเก่าถึงยุคเลยนะฮะ เก่าถึงยุคเลยนะครับก็นี่ก็คือหลวงปู่ทวดนะครับ เสาหลังเสาอากาศนะฮะหลังเสาอากาศผิวน้ำมันก๊าซอยู่เลยนะฮะผิวน้ำมันก๊าซอยู่เลยนะครับ แล้วก็นะเส้นเสี้ยนสายฝนนะครับผมนี่ดูบัวนี่เต็มสมบูรณ์มากเลยนะฮะองค์นี้เป็นองค์ที่เต็มฟอร์มมาก เต็มฟอร์มมากสวยเต็มฟอร์ม